โอเคคลิปนี้อยู่เกมเอ่อ Drift Legend สองนะครับกับผม MyMod นะผมก็คลิปนี้ก็มาแจกเกมนี้กันนะบอกเลยว่าภาพสวยแล้วก็เงินนี่คือแบบโอ้โหเต็มพิกัดนะพันล้านนะครับผมโอเคเกมนี้ก็ขึ้นชื่อด้วยความภาพสวยแล้ววันนี้ผมปรับ setting แบบสุดเลยนะโอเคผมยังไม่ได้ปรับปุ่มเลย <laughs> ลืมลืมลืมโอเคช่างมันแล้วกันเรามาดูรถในเกมกันดีกว่านะครับผม ก็คือจะบอกว่ารถในเกมบางคันเนี่ยไม่สามารถซื้อด้วยเงินในเกมได้เนาะต้องเติมเอาอะเออบางมันมันก็เลยทำให้เราเล่นเล่นเล่นเกมทุกเครื่องไม่ได้นะไม่ใช่ทุกเครื่อง เล่นเกมทุกเล่นทุกคันไม่ได้นะครับอืม ก็คือต้องซื้อคันนี้สวยว่ะ มันมีบางคันที่ผมไม่เคยเห็นนะเนี่ย ก็คือน่าจะเป็นบางบางคันที่แบบคันนี้สวยจัดเลยโอ้โห เชี่ย โอ้ยคันนี้ก็คันนี้เอ้ยเดี๋ยวนะ มันเป็นรถคันใหม่เนี่ยแต่ผมไม่เคยเล่นในเนี่ยไอ้พวกเนี้ย ผมบอกเกมนี้มันออกมาค่อนข้างที่จะ นานพอสมควรแล้วนะดูดิคันนี้โคตรสวยเลยคนดู เดี๋ยวเราเอาจัดจัดมาทุกคันเลยแล้วกันนะ คันไหนสวยกูกดซื้อหมดเลยตอนเนี้ย ที่ อาร์ สามสิบห้า โอ้โห จี ที อาร์ นะเนี่ย จี ที อาร์ จีนนะ อุ้ยมี Formula ด้วยนะแต่ว่าเราซื้อไม่ได้นะเออ โอ้โหมีแบบเยอะจัดเลยนะ เดี๋ยวเอาคันที่ผมซื้อเมื่อกี้แล้วกันนะ จี ที อาร์ เสิงเจิ้นนะโอเคก็ เกมนี้สามารถแต่งได้นะครับมันสามารถแต่งแบบให้รถเราเลอะเลอะโคลนได้นะชอบมากเลยอะ ได้อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเอาคันนี้อุ้ยนี่ไงมันเลอะอยู่นี่มันเป็นสนิมสนิมตอนนี้ใช่ปะ ไม่ใช่นี่หว่าตาฝาด <laughs> โอเคมันมีมันไม่มี skin ให้เราหรอ ไม่มีนะน่าจะไม่น่ามีนะครับ บางคันมันจะมี skin อะเออตัวนี้นี่ นี่ไงมันจะปรับปรับให้มันเลอะโคลนได้นะเนี่ยแบบนี้นะ เห็นไหมมันก็จะมีแบบรอยเลอะโคลนนิดนึงนะอันนี้มีวะ อ๋อถ้าไม่มีวะ ใช่เหรอวะ โอ้โห จบเลย โอเค เราจะแต่งเครื่องแล้วกันนะส่วนการแต่งทรงแต่งสีอย่าพึ่งแล้วกันโอ้ยกดผิดมีโหมดออนไลน์ด้วยเหรอแต่มันต้อง login นะผมไม่แน่ใจว่ามัน login ได้หรือเปล่าผมก็ไม่เคยนะ เอ่ออัปเกรดเครื่องตรงไหนวะ ลืมแล้วอะ เครื่องเหรอ มันอัพเครื่องได้เปล่าวะ มันอัพได้นะฮะผมจำได้ว่ามันอัพได้นะแต่ว่า ตรงไหนวะ อ้าวเอาเครื่องตรงไหนวะคนดูผมลืมละการาด มันอัพไม่ได้เหรอมันมันแล้วแต่คันเหรอ เอาเราเอาคันนี้ดิ คันนี้ปุ๊บ อ๋อก็ เนาะก็อัพไม่ได้นี่แล้วกูเล่นเกมไหนมาวะนะ <laughs> โอเคเอาคันนี้ไปเล่นเลยแล้วกันนะผมไม่รู้ว่าดิคันนี้มันต่อดีป่ะ รถเยอะมากเลยเกมนี้โอ้เลือกไม่ถูกเลยเนี่ย โอ้เดี๋ยวคันนี้ผมชอบว่ะ มันจะมีที่มัน อัปเกรดได้ตรงไหนวะผมลืมแล้วเนี่ย อันนี้เป็น skin นะเนี่ยมันจะมีการเลือกโคลนไหมนะ เออเลือกโคลนได้นะอืม นี่ทะเบียนเหรอ มีทำไมวะ จะมีทะเบียนไปเพื่ออะไรครับผม customize ไม่ใช่วะมันอยู่ตรงไหนวะคอนโด เฮ้ย ผมเคยเล่นว่าผมอัปเกรดช่างมันแล้วกันนะ เรียกอะไรขับเล่นกันดีกว่านะ single player ตัวนี้นะครับมา เอาแบบ เขาเรียกว่ามันต้องเล่นแบบ อ่าโหมด practice นะมันถึงจะเล่นได้ทุกคันนะ เพราะว่า ถ้าเราไปเล่นโหมดไอโหมดโหมดที่มันโหมดที่มันแบบมาให้ตอนเนี้ย คือมันคือมันจะกำหนดรถให้เรานะ เราต้องเล่นโหมด practice นะครับ เราถึงจะใช้รถที่เราซื้อได้เนาะ โอเค มา นี่คือเข้ามาให้ดูภาพในเกมเฉยๆนะ เพราะได้จะเล่นเพราะผมเล่นบ้างผมนะ เนี่ยมันจะมีรอยรถเลอะด้วยนะเดี๋ยวเท่มากหูฟังเสียงอะโอ้โหบอกเลยว่า โอ้โหดูดิความ drift ก็คือแบบ เท่อะเดี๋ยวนี้เกมที่เท่มากนะฮะอืมก็ประมาณนี้เนาะไม่ได้ดูคร่าวๆนะครับเกมนี้ก็ภาพสวยดีนะ เป็นเกมที่ผมชอบอีกเกมหนึ่งอะเอาง่ายๆนะคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบาย